เรายึดหัวข้อการพูดคุยกันนั้นก็คือเรื่องของท่านเชื่อเช่นนี้หรือมาจากสิ่งที่พระเยซูคริสต์พูดกับมารีมาธานะครับว่าท่านเชื่อเช่นนี้หรือแล้วก็วันนี้ก็จึงมีโอกาสสังสรรค์เสวนาด้วยกันนะครับแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ย แต่ละองค์กรแต่คณะนิกายได้มีโอกาสมาพบปะกัน วันนี้เราขอบคุณพระเจ้าว่า ทางเรียกว่ากรรมการเอกภาพคริสตชนเนาะได้จัดให้มีงานที่เราเรียกว่าสังสรรค์ปัสกานะครับแล้วก็มีพี่น้องทั้งของสภาคริสตจักรของคาทอลิกของแบปติสต์ด้วยสหกิจและก็เซเว่นเดย์ครับเรามาร่วมสังสรรค์ชุมนุมกันเนี่ยกว่า200คนเนาะมาแล้วก็มีการจัดบูธด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ย เรายึดหัวข้อการพูดคุยกันนั้นก็คือเรื่องของท่านเชื่อเช่นนี้หรือมาจากสิ่งที่พระเยซูคริสต์พูดกับมารีมาธานะครับว่าท่านเชื่อเช่นนี้หรือแล้วก็วันนี้ก็จึงมีโอกาสสังสรรค์เสวนาด้วยกันนะครับแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ย แต่ละองค์กรแต่คณะนิกายได้มีโอกาสมาพบปะกันแล้วก็สิ่งที่สำคัญอาจจะว่าเป็นไฮไลท์ด้วยนะครับเรามีการมอบรางวัลคริสตชนคนต้นแบบนะครับมาจากคณะนิกายต่างๆได้รับมีโอกาสรับมอบ10กว่าท่านด้วยกันนะครับรับมอบรางวัลนี้ก็เป็นตัวอย่างครับ แต่จากนี้ไปในคริสตชนเราแม้ว่าโดยองค์กรการปกครองเนี่ยเราจะมีคณะนิกายต่างๆแต่ภายใต้พระเยซูคริสต์เราถือว่าเราเป็นพี่น้องกันนะครับเราเป็นพี่น้องกันเหมือนกับพระธรรมสดุดีบทที่133ที่บอกว่าพี่น้องอาศัยอยู่ด้วยกันเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันก็เป็นการดีและน่าชื่นใจมากสักเท่าใดวันนี้ก็เป็นวันที่ผมเห็นทุกคนมีความชื่นชมดีนะครับแล้วก็รับรางวัลด้วยพูดคุยแบ่งปันซึ่งกันและกันด้วยผมเชื่อว่าความเป็นเอกภาพจะ กระจายออกไปไม่ใช่เฉพาะส่วนกลางแต่ทุกภาคส่วนทุกภูมิภาคทุกคณะนิกายครับภายใต้ ในประเทศไทยนั้นเนี่ยเราก็จะเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันครับผมและอันนี้ก็เป็นอะไรที่มหาขอบคุณพระเจ้ามากมายครับ